อ่าครับผมครับสวัสดีครับผม kunman เกม Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม It is Only Money ใน part ที่ห้านะครับผมมาเดี๋ยวเรามาต่อกับเกมนี้กันต่อเลยดีกว่าครับผมอ่าก็จาก part ที่แล้วนะครับผมเราได้ไปทำการช่วยเพื่อนคนใหม่มันนะครับผมแล้วเราก็ต้องไปหาบ้านเช่าให้เขาอยู่นะฮะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เงินในธนาคารผมมีอยู่เท่าไหร่เนี่ยอ่าก่อนอื่นปึ๊บอ่ามีอยู่พันหกครับผมแล้วก็มีอยู่กับตัวประมาณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทครับผมอ่าแล้วก็มา part ที่แล้วนะครับผมผมก็มัวแต่หาบ้านเช่าอยู่แต่ครับผมที่ไหนได้มันอยู่ใกล้ๆนี่เองครับผมนี่อยู่ตรงสลัมเวย์ครับผมนี่แล้วเข้าซอกนี้ฮะใช่ไหมครับ <laughs> เป็นยังไงแล้วครับผมอ่าปั๊บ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 นี่ก่อนอื่นเราต้องไปหาบ้านเช่าให้เพื่อนก่อนอยู่ตรงไหนนะนี่ไงล่ะ มันอยู่ใกล้ๆกับสลัมเวย์นี่เองครับผมไหนดูสิราคาเท่าไหร่ครับผม หนึ่งพัน บาทครับผมให้ตายเถอะ อืมไหนขอเปิดดูหน่อยเฮ้หน้าต่างเปิดได้ด้วยนะ อ่าก็โทษทีนะเพื่อนนายก็ต้องอยู่แบบนี้กันไปก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปหาเงินเช่าบ้านดีกว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะไปเบิกเงินเฮ้ยไม่เอาไม่เอาครับผมเฮ้ยเราฝากประจำครับผมเราไม่ได้ฝากแบบออมทรัพย์เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะชวับอ่าเดี๋ยวเราไปหาเงินดีกว่าอ่านี่ฮะหาจากแถวๆนี้แหละอ่าสวัสดีครับ มาเสื้อสวยแบบนี้แปลว่าต้องมีตังค์อย่างแน่นอนขอสแกนกรรมก่อนนะครับโอ้ชวับชวับชวับโอ้โหโอ้โหอ่ะปุ๊บปุ๊บเดินตามเธอไปเดินตามโอ้โหตังค์น้อยมากปะโถเอ้ยทำไมพกตังค์มาน้อยจังอ่ะปั๊บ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 อันนี้เดินตามไปเดินตามไปอ่ะช้าช้าช้าอย่าเดินกลางถนนมากนะครับผมอาจจะโดนรถชนก็เป็นได้เฮ้ยไอ้ขนมเค้กเนี่ยของแพงครับผมอ่าต้องจวกครับผมนี่จับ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 นี่ครับผมอ่าจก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 ชุบเรียบร้อยครับผมเจอไปสามจกฮะอ่าหาเงินเช่าอพาร์ตเมนต์ให้เพื่อนก่อนโอ้ปั๊บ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 โอเคเรียบร้อยครับผมห้า อ่าเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เรามีตังค์แล้วแล้วก็เอ้ยเราไปทำงานที่สลัมเวย์ดีกว่าครับผมอ่าอย่างน้อยก็ต้องได้สองร้อยบาทแล้วว่าวันนี้สวัสดีครับเจ๊อ่ามีงานให้ผมทำหรือเปล่าอ่ามีสิครับผมตอนนี้สังเกตด้านล่างนะครับผมมันอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้านะครับผมอ่าเราต้องทำให้มันเต็มร้อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องหาลูกค้าเพิ่มอ่าคุณตำรวจลูกค้ารายแรกอ่านี่มาเต้นกันหน่อยสลัมเวย์ <laughs> ชวับนี่อ่ะแล้วเราก็ไปหาลูกค้าคนใหม่ปั๊บปั๊บปั๊บเอ้ยหาเงินหาเงินครับผมอ่าชวับเดี๋ยวดูซิเราต้องหาที่มันแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับผมมันจะได้แบบทีเดียวเยอะๆนะเฮ้ยเก็บหอยก่อนอ่ะปั๊บอ่ะปั๊บเก็บไม้หน้าสามมาด้วย เฮ้ยตรงนี้ก็กลุ่มก้อนเยอะเอ้ยอันนี้โอ้โหถังขยะนี่แบบขึ้นเร็วจริงๆเลยครับผมของในถังขยะเนี่ยเกมนี้ก็อย่างว่านะครับผมเฮ้ยขยะในเมืองมันเยอะมากมายเหลือเกินไอ้ตรงนี้เอ้ยหยุดก่อนคุณลูกค้าอัพปั๊บปั๊บนี่อ่าเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนชแวบแล้วก็ปั๊บอ่ามันต้องได้ลูกค้าอ่านานานา เฮ้ยอ่ะชแวบกี่คนแล้วเนี่ยปุ๊บอ่าห้าคนละห้าคนละเอ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อ่าฝั่งนี้ครับผมฝั่งนี้อ่ะอ่านี่ครับผมโฆษณาโฆษณา นี่ห้า คนนี้เต้นจังเฮ้ยคุณ security ใจเย็น เอาวะเฮ้ย เดี๋ยวกันนะ ปั๊บปั๊บ เราชวน security เต้นดีกว่า อ่าสวัสดีครับผม security อะชูเฮ้ยอะไรเนี่ยแกมาชวนฉันเต้นทำไมเฮ้ยแม่มันคือการตลาดครับผม เอาวะเฮ้ยเลเวลสองละโอ้ยโดนไล่ชกเอาหวอ เอาหวอก็โดดเตะดิครับผมเอาเอาโชว์ดิวเคนดิครับมาเด้มาเด้เอ้ยผมก็เป็นหมัดเป็นมวยเหมือนกันนะครับเอ้ยผมไม่ได้แบบให้แก้ง่ายๆนะครับนี่ เดี๋ยวกระโดดเตะยอดหน้าเข้าไปอ่ะอะโชว์ดิวเคนอะโชว์ดิวเคนเข้าไปเด้อ่ะแล้วเอาไม้หน้าสามฟาดอะโจอะโจ เรียบร้อยครับผมนี่รูดเลย <laughs> เป็นไงบอกมาแล้วผมไม่กระจอกนะครับ อ่านี่ได้เงินมาแล้วครับผมสองร้อยเก้าสิบสี่บาทเอ๊ะหรือว่าเราจะเบิกตังค์ดีวะ เบิกเบิกไปก็จบๆไปนะเออไปเบิกมาสัก อืม นี่ฮะหนึ่งพันแล้วกันอ่ะ เอาไว้เช่าบ้านให้เพื่อนอยู่อ่ะเก้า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 เลยครับผมเลขดี อ่านี่ไปเบิกตังค์เสร็จแล้วก็ อ่าไปที่สลัมเวย์ใช่ไหมอ่าตรงนี้ครับผมไปเช่าบ้านให้เพื่อนอยู่ก่อนอ่าชวบนี่ นี่อ่าอย่าเรียกว่าเช่าเลยครับผมมันคือการซื้อครับผมอ่ามันคือการซื้อบ้านแล้วก็สร้างมูลค่าให้กับอสังหาริมทรัพย์นะครับผมผมไม่มั่นใจนะครับผมคือถ้าหากว่าเราซื้อแล้วปุ๊บแล้วเราไม่ได้แอดเพื่อนเข้าไปเนี่ย เราจะสามารถเก็บเงินจากอ่าพวกสถานที่พวกนี้ได้หรือเปล่านะ แต่ว่า เราก็ต้องซื้อก่อนนะครับผม อ่านี่เอากุญแจไปไอ้หนุ่มอ่าเย่แล้วเราก็แอดเพื่อนลงไปนะฮะ อ่าคนนี้ปะเฮ้ยยังไม่ได้เหรอมันต้องตกแต่งก่อนเหรอบ้านเรายังมีมูลค่าอยู่ที่ศูนย์บาทอยู่เลยอะฮะผมมันต้องตกแต่งก่อนนะฮะ อืมเดี๋ยวก่อนนะต้องตกแต่งให้ได้เท่าไหร่อะแป๊บหนึ่ง อืมชวบเอ่อมาและไอ้คราบน้ำมันนี่มันเอาออกไม่ได้เลยหรือไงวะเนี่ยทำไมมันดูยาจกยาจก <laughs> เก้หลังคารั่วครับผมเอาไม่เป็นไรนายก็ต้องอยู่ตรงนี้กันไปก่อนนะนะอ่าปุ๊บมาชุดเดิมครับผมชุดเดิมปกติมันต้องมีเบาะเน่าๆอันนึงเดเนี่ยมันไม่มี เอ้าแล้วผมจะให้เพื่อนนอนยังไงวะเนี่ย ต้องซื้อเหรอสงสัยบ้านหลังแรกมันแค่แถมเรามาหรือเปล่าวะเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยต้องไปซื้อที่นอนให้เพื่อนครับ บาสลำบากเนี่ยต้องไปเบิกเงินชวับชวับชวับเออเราต้องสร้างมูลค่าให้กับสินทรัพย์เออสวัสดีครับผมร้านเปิดแล้วหรือยังเนี่ย อ่าเดี๋ยวเรามาดูเครื่องไฟฟ้าแบบเน่าๆสักอันดีกว่า เอาสวัสดีครับ อ่าปึ๊บมีแบบเน่าๆไหมอ่าเราต้องมีอันนี้อันหนึ่งครับผมราคาสองร้อยบาท อ่ะซื้อก็ซื้อเลยครับผมอ่าซื้อมา ปึ๊บแล้วก็ต้องไปหาที่นอนนะครับผมหาที่นอน ร้านนี้เปล่าร้านนี้เปล่า ร้านนี้ขายพวกอาอาหารนะฮะแล้วพวกร้านเครื่องนอนอ๋อต้องไปซื้อที่ร้านขายของเก่าเดี๋ยวใช่ไหมร้านขายของเก่ามันมีอยู่ผมจำได้ก่อนอื่นเราต้องเบิกตังค์มาก่อนนะเนี่ยให้ตายเถอะปีอ่ะปั๊บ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 เดี๋ยวเราไปที่ร้านขายของเก่ากันดีกว่าไปหาที่นอนมือสองนะครับผมอ๋อนี่ตรงนี้ใช้ได้ครับผมอ่ะ มา ปึ๊บเบิกมาให้หมดธนาคารเนี่ยนะฮะให้ตายเถอะ จนเอาจนเอาเฮ้ยไม่เป็นไรครับผมเราต้องค่อยๆเล่นกันไปนะครับผมนี่ร้านขายของมือสองอยู่นี่ฮะ อ้าวสวัสดีครับ อ่ามีเตียงนอนเก่าๆป่ะเฮ้ยนี่เอาฟูกเก่าๆดีกว่าแปดสิบบาท อืมนี่มีฟูกแล้วก็ต้องมีพวกโต๊ะอันนี้เป็นหมวดหมู่ของอืมพวก เครื่องใช้นะฮะ ไปไปเอาไปปูเตียงก่อนอย่างน้อยต้องมีเตียงให้เพื่อนเรานอนนะฮะ แล้วก็มาทางนี้ใช่ไหมหุย คุณ security อ่านี่ชวบต้องโดดมาทางนี้เฟ้ย แม่ไปอยู่ใต้ดินซะงั้นเฮ้ยอ่าชวบอ่านี่ถึงแล้วเฮ้ยสาขาสองโอ้ยหิวข้าวหิวข้าวมีอะไรกินหรือเปล่าแป๊บอ่านี่มีขนมอันนึงกินไปก่อนครับผม อ่ะประทังชีวิตประทังชีวิตนิดๆหน่อยๆได้อยู่ครับผมแล้วก็ ปั๊บมาเอาที่นอนมากลางก่อนเลยปั๊บ ที่นอนที่เราซื้อมานี่มุมนี้เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ มุมนี้เหรอมุมนี้ผมทำเป็นห้องน้ำดีกว่าวะเออเนี่ยน่าจะเหมาะครับผมแล้วเราก็ เออมานอนตรงนี้ นี่นอนตรงนี้นอนตรงนี้อ่านี่ครับผม ปึ๊บแปะ ทำไมมันช่างดูเสียงเคร่งเหลือเกิน <laughs> โอเคได้แล้วครับผมเครื่องใช้หนึ่งอันแล้วก็ต้องมีโถสุขภัณฑ์ไม่มีครับผม ไปว่าไอ้ของพวกนั้นเป็นของแถมมาเว้ยเออไอ้โต๊ะอันนี้ อ่ะต้องไปซื้อมาอีกแล้วเนี่ยอ่ะโต๊ะ โต๊ะนี้วางไปก่อน อ่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะถ้าเราอันนี้ อันนี้ห้าสิบบาทโต๊ะอันนี้ห้าสิบบาทเหรอ อืมกับอันนี้ล่ะ อันนี้สองร้อย สองร้อยนี่แพงมากเลยนะ เออปึ๊บปึ๊บ อยากได้โต๊ะร้อยหนึ่งอ่ะอันนี้โต๊ะร้อยหนึ่งอันใหญ่ปะเฮ้ยอันนี้อันใหญ่อยู่นะ เอาอันนี้ดีกว่าครับผมน่าจะวางได้สองอัน เออปึ๊บ อ่าวางไว้ตรงนี้โชะโชะโชะอ่าอย่างนี้อย่างนี้มุมนี้แล้วกันมุมนี้แล้วกันค่อยๆตกแต่งไปนะครับผมเฮ้องบน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อยอ่ะอ่าเราต้องมีเครื่องสุขภัณฑ์นะครับผมอันนี้เป็น วิทยุที่เราซื้อมาใช่ไหม อันนี้ก็ต้องมีนะครับผม ปึ๊บวิทยุอันนี้โชะอ่าตั้งไว้ตรงนี้เลย นี่ ปึ๊บอ่าได้เครื่องใช้ไฟฟ้ามาครับผมแล้วก็ต้องมีเครื่องครัวด้วยนะเครื่องครัว เอ่อมีปะไม่มีครับผม อันนี้อันนี้กำแพงหนึ่งร้อยบาทกั้นห้องน้ำหน่อยดีกว่านี่กั้นห้องน้ำตรงนี้ <laughs> เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวมันเหม็นขี้นะฮะเวลาขี้อ่าปุ๊บนี่อ่าปิดตรงนี้ดีกว่า อ่าโชะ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 นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกั้นห้องน้ำไว้ นี่ อ่าแล้วขึ้นอีกได้นะฮะปุ๊บ นี่นิดนึง อ่ะ โอ้โห เปลืองตังค์เยอะนะเนี่ยเอ้ยเราต้องไปหาซื้อโถส้วมก่อนแป๊บนึง เฮ้ย แล้วก็นะร้านขายโถส้วมมันอยู่ตรงไหนอันนี้มันเป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า เราต้องการตู้เย็นครับผมหรือไม่ก็อืม ต้องไปอีกร้านหนึ่งว่ะ โหแล้วร้านแม่งอยู่ไกลด้วยเดี๋ยวแม่งขี้เกียจไปครับผมอ่ะไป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 มันน่าจะมีการสั่งของทางออนไลน์นะเนี่ยให้ตายเถอะขี้เกียจเดินนะฮะเฮ้ยโอ้อันนี้ร้านอะไรเอ่ย ชวบอื ปั๊บอันนี้ โอ้แล้วเราก็จำไม่ได้ด้วยครับผมว่าร้านไหนอยู่ตรงไหนอ้าวตรงนี้มีเพื่อนเราอะฮะอย่าเพิ่งช่วยมันเลยครับผม ไม่มีตังค์เช่าบ้านให้อยู่ เฮ้ยอันนี้เปล่าเครื่องครัวนี่ไงเครื่องครัวอยู่นี่ปาโอ้โอ้โหเดินสักไกล อ่ะ ปั๊บเออสวัสดีครับผม เดี๋ยวดูซิมีอะไรขายบ้าง ตู้เย็นเหรออันนี้สองร้อยห้าสิบเอาเครื่องปั่นก็พอละบ้างเออเนี่ยเครื่องปั่นสองร้อยบาท เออเนี่ย มาทีนี้ก็ขาดแค่เครื่องสุขภัณฑ์นะครับผม ห้องน้ำ อ่าห้องน้ำให้ตายเถอะ ทำไมให้เราลำบากขนาดนี้วะเนี่ยเอออันนี้เป็นร้านขายของเก่าอันนี้ร้านขายรองเท้านะครับผมรองเท้านี่โคตรแพงเลยนะเนี่ย ร้านนี้ใช่ไหม ที่มา part ที่เรามาดูอะที่มันแบบแพงๆครับผมคู่ละพันอ่ะเนี่ยโอ้พันสามครับ แม่นี่เราต้องหาเงินกันเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่วะเนี่ยมันถึงจะพอกับชีวิตเราเนี่ยอ่าปั๊บเดี๋ยวเราไปหาโอ้ยรถชนเอ้ยรถชนคนจนเอ้ยตายเถอะไอ้พวกคนรวยใจร้าย เอ้ยขับรถสปอร์ตชนเราเอ่อแป๊บหนึ่ง เราไปหาไอ้พวกร้านของมือสองดีกว่ามั้งผมว่าร้านของมือสองอ่ะ ก็อยู่แถวบ้านเราดีกว่า อ่ะเอ้ยขอซื้อฮอทดอกหนะครับผมหิวจะตายห่าอยู่แล้ว <laughs> ปั๊บอ่ะปึ๊บปึ๊บเอามาสามอันเลยฮะน่าจะอยู่ท้องอยู่ อ่าซื้อมาสามอันแล้วกดกินเลย อ่ะบวบบวบบวบไม่พอเว้ยไม่เต็มฮะอ่ะไม่เป็นไรต้องคุยถังขยะเอา อ่ะนี่คุยถังขยะเอาครับผมในถังขยะมักจะมีของดีๆอยู่เสมอเอ๊ะเดี๋ยวนะนี่นี่นี่โอ้ผมว่าผมนึกออกแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออลงบันไดไปนี่แล้วก็เลี้ยวขวาน่าจะเจอครับผมโอ้โห ตายเถอะ เดินหาทั่วเมืองนี่ไง <laughs> เออเจอละ อ่ะปั๊บ อ่าโอเคครับผมร้านขายโถส้วมนะฮะเอาโถส้วมเก่าๆหน่อยสิ อ่าอันนี้เท่าไหร่เนี่ยร้อยบาทครับผมอืมมาจัดมาครับผมอ่าจัดมาเอ้าซื้อไปสองอันปะโถซื้อซ้ำอ่าไม่เป็นไรครับผมเก็บเอาไว้ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปติดตั้งให้เพื่อนก่อน อ่าชแวบเออเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ยเอ้ยมีร้านค้าแปลกๆไหนขอแวะเข้าไปดูหน่อยเด้เอ้ยนี่เขาขายเสื้อผ้าอะไรเนี่ย อ่าสวัสดีครับปึ๊บ โอ้เสื้อขาดขาดอีกครับไม่มีดีไซน์อื่นเลยหรือไงวะเนี่ย อ๋อร้านขายเสื้อขอทานนะแต่ว่าเป็นแบบสีแบบจี๊ดจ๊าดครับผมเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่เราหลงมาที่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวกันนะไอ้นี่มัน น้ำเขียวๆนี่คืออะไรฮะไอ้ที่มันมาอัดกระป๋องให้เรากินปะวะเฮ้ยเออปั๊บเฮ้ย อะไรวะเนี่ยสารพิษ นี่เรามาที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยผมว่าตรงนี้มันน่าจะมีภารกิจให้เราทำนะเนี่ยในอนาคตนะฮะ เนี่ยมันดูแบบลึกลับซับซ้อนมาก เอ้ยโอเคโอเค น่าจะเป็นท่อระบายน้ำเอ้ยนี่อะไรวะเนี่ยโอ้ยตายแล้วเฮ้ยเหม็นเน่าเหลือเกินโอเคออกไปจากที่นี่ดีกว่าอ่ะอันนี้กลับมาบ้านแล้วแล้วก็มา เอาโถส้วมมาแล้วครับผมเอามาตกแต่ง ปึ๊บกด E มาแล้วก็กดตัว T ฮะ นี่มาละครบนี่โถส้วมอยู่ตรงนี้ อ่าปั๊บปั๊บเอาหันหน้าไปตรงไหนดีฮะเอาตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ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 นี่วางไว้ตรงนี้ โอเค นั่นแหละ อ่าทีนี้ก็ขาดเครื่องครัว นี่น้ำปั่นผลไม้ไปกินอันนี้ครับผมวางตรงนี้เลยปึ๊บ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 แล้วก็ขึ้นมาหน่อย เอามาวางบนโต๊ะนะฮะชอบนี่ ครบไหม ครบสิ เรียบร้อยฮะ ได้รางวัลมาหนึ่งกระสอบฮ่าฉันกำลังต้องการสิ่งนี้ เอามาสิปั๊บแล้วเราก็แอดเพื่อนเข้าไปใช่ไหมแป๊บหนึ่งต้องไปด้านหน้าก่อน ปั๊บอ่าตรงนี้เหรอ เอ้ย อ๋อมันต้องการ หนึ่งพัน เว้ย เฮ้ยมันต้องการมูลค่าทรัพย์สินประมาณ หนึ่งพัน นะฮะอ่าได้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  หนึ่งพัน ก็ หนึ่งพัน อ่าตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ครับผมโอ้ ขาดอีกเยอะเลยอ่ะ ต้องไปหาเงินมาทำบ้านให้เพื่อน เรียกได้ว่ามันคือการซ่องสุมกองทัพขอทานนะครับผมในเมืองแห่งนี้นะเฮ้ยเพราะว่าเราจะก่อการใหญ่นะครับผมว่าต้องเช่าบ้านให้เพื่อนขอทานอยู่ปุ๊บอ่ะปั๊บนี่ อ่าช่วยอ่ะจกตังก่อนจกตังก่อน ปุ๊บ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  นี่ อ่าเดเอามาเด มาเดอ่าปุ๊บปุ๊บ โอเคพอครับ ไหนดูซิ มาช่วงนี้ก็วิ่งทำงานก่อน เฮ้ยทำงานหาเงินคนเดียวงกงกงกงัดรถดีกว่าครับผมเพราะว่าตอนนี้เรามีไขควงอยู่สองนะครับผมแล้วครีมอยู่สองนะฮะ งัดเลยปุ๊บเผื่อได้เครื่องเสียงนะฮะ อ่ะชวบปั๊บปั๊บปั๊บ ไหนดูซิเครื่องเสียงอ่ะแล้วก็ อืมเอาคันนี้ด้วย ปุ๊บ อ่ะ ปั๊บมีเครื่องเสียงไหม เครื่องเสียงโอเค มาโอ้โหเอ้ยหมดแล้วว่ะ อ่าปุ๊บ นี่มาฝึกความจำหน่อยครับผมตอนนี้เฮ้ย เอ่อน้ำเงินแดงน้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินแดงน้ำเงินน้ำเงินอ่า โอเคเอารถไปขาย ไปครับผม อ่าอย่าเรียกเอาไปขายครับผมเอาไปบี้เป็นเศษเหล็ก <laughs> อ่ะปุ๊บ หวานเพียดคุณตำรวจระวังอือเดินข้ามถนนไม่ระวังเลยคุณก็มาทำให้ผมเป็นผู้ต้องหานะเนี่ย อ่ะชิวับ นี่ลัมโบลัมโบเอาลัมโบมา ขายเป็นเศษเหล็กครับผมอาชวับ ไอ้เรียบร้อยห้า ไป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  เฮ้ยต้องไปซื้อไขควงเพิ่มปะเนี่ยเดี๋ยวเราเอาวิทยุไปขายร้านขายของเก่าก่อนอ่ะเก็บเงินเก็บเงินปึ๊บปึ๊บ ชวบอ่า เอาสวัสดีครับนี่ อ่ะจัดไปวิทยุสองเครื่องก็ได้หนึ่งร้อยบาทแล้วนะ อ่ะเรามีครีมอยู่ เอ้ารถตรงนี้หายไปไหนแล้วอ่ะ ปาโถ เราอุตส่าห์งัดเอาไว้อือหือกะจะมางัดต่อซะหน่อย อ่าไม่เป็นไรครับผมซื้อไขควง มา หนึ่งสองสามสี่ห้ามาขัดขวางการงัดรถของฉันเหรอกระโดดเตะยอดหน้าอโชริวเคนไอ้ก็มาเดจะหมัดจะมวยจะอะไรก็มาครับผมอ่า มาเดทืบซ้ำกระทืบซ้ำรูทของไม่เลยเฮ้ยรู้สึกว่าช่วงหลังๆที่เราจะเก่งขึ้นนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปเฮ้ยมีของดีนี่หว่าอ่างัดสิครับผมรออะไรอยู่ ปั๊บนี่อ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไหนเครื่องเสียงห้าเฮงจริงๆช่วงนี้ อ่าแล้วก็ปั๊บ มา ฝึกความจำฝึกความจำ เขียวแดง เขียวแดงน้ำเงิน แดงเฮ้ยเคเกือบแล้ว <laughs> โอ้ปั๊บ เฮ้ย ให้ตายเถอะ งานยากที่สุดในเกมนี้ก็คือการฝึกจำสายไฟเนี่ยนะฮะอ่ะแวบโอ้ แวบ อ่ะไปเลยไปเลยลื่นอ่ะ อ่าเฮ้ยเอียดจอดก่อน เดี๋ยวเราจะเอารถไปนี่ไปขายเป็นเซเล็ก ซอยไหนวะเนี่ยจำไม่ได้ละเออ อันนี้ปะ อ่ะซอยนี้ซอยนี้ซอยนี้ อ่ะถอยหน่อยถอยหน่อยใช่ปะวะ อ้าวไม่ใช่ดีหว่าคนละซอยกัน อ๋อนี่มันซอยบ้านเรา อ๋อนี่ต้องอยู่ตรงนี้ต้องอยู่นี้อ่ะปึ๊บนี่เฮ้ยระบบการขับรถเกมนี่อุ้ยชนคนโทษทีเพื่อน ไม่ได้ตั้งใจ เอ้ยไม่รู้จะให้อภัยเราหรือเปล่านะแต่ว่านี่เคมีดิฟด้วยนะถ้าไปเล่นไปแฮ่ อ่า ชวบระบบขับรถในเกมนี้ใช้ได้นะผมว่านะเออถ้าว่าถนนมันกว้างกว่านี้นะคือในเมืองมันแคบไงเรื่องของเรื่อง อ่าแล้วก็ ปึ๊บอ่ามีลบคดีไหมมีลบคดีไหมแถวนี้เดี๋ยวหาป้ายลบคดีกัน โอ้ยติดคดีสิบห้าบาท ให้ตายเถอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชายชุดแดง อะไรมองหน้าทำไมหาเรื่องอะหาเรื่องเหรอกระโดดเตะยอดหน้าเข้าไปเด้แล้วก็ โชริวเคน อ่าไปเด้ไปเด้ไหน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  อ่ะ กระโดดเตะยอดหน้าอีกทีนึงอัดชกชกชกเรียบร้อยฮะรูทของสิรออะไรอยู่ปึ๊บ เฮ้ยง่วงนอนแล้วว่ะ อ่ะเราขายคันนี้ดีกว่าครับผมใกล้ๆดีปั๊บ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  นี่ หาเงินเข้าบ้านหาเงินเข้าบ้านอ่ะโอเคเรียบร้อยเปิดดูสิไม่มีครับผมอ่ะไม่เป็นไรครับผม เรา เอารถไปขายแล้วกันเอ้าเฮ้ยครีมหมดครับผมครีมหมดเอาไม่เป็นไรครับผมงัดแต่รถกันละกัน เอ่อไหนว่าอ๋อนี่นี่คันเขียวคันเขียว คันเขียวนี่น่าจะมีเครื่องเสียงดีๆให้เรานะฮะ ครับอ่างัดก่อนโอ้โหแลมโบกินี่มันยังใช้ระบบการไขกุญแจแบบนี้อีกหรือวะเนี่ยอ่า โคตรจะเก่าอ่ะปั๊บนี่ได้มาสองเครื่องเสียงแล้วตอนนี้เครื่องเสียงนี่ขายได้เครื่องละห้าสิบบาทนะครับผมเอ้ยถือว่าใช้ได้ อ่าตรงนี้ sell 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 อ่ะนี่ มีรถเขียวคันหนึ่ง อ่าปั๊บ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 เดี๋ยวก่อน อ่าตอนนี้เรามีไขควงอยู่สองนะฮะงัดได้อีกสองครั้ง ปั๊บ ไหนมีป่ะฮ่า เฮงจริงๆเลยว่ะให้ช่วงนี้อ่ะเจอสามเครื่องเสียงละ อ่าปุ๊บมีไขควงอีกหนึ่งอันของงัดอีกหนึ่งที อ่ารถคันไหนดิตรงไหนจอดอยู่ ผมเห็นตรงนี้จอดอยู่หนึ่งคันฮะรถสีทอง อ่าปราบมีเจ้าของหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีนะครับผมอ๋อเขาจอดไว้ที่คาร์พาร์คฮะอ่ะปั๊บ โอ้โหงัดทีเดียวได้เลยอ่ะมีเครื่องเสียงสี่ครับผมโอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปแต่งบ้านได้แล้วฮะตอนนี้อ่าเราต้องสร้างมูลค่าบ้านนะครับผมให้ครบ หนึ่งพัน บาทนะครับผมเพื่อเราถึงจะมาอยู่นะให้ตายเถอะเรื่องมากจริงๆเลยพวกนี้โอเค แล้วก็ปั๊บ นี่ขายเลยครับผมเครื่องเสียงสี่อันอันนี้อันนี้ก็ขายได้ราคาเหมือนกันนะอ่าปั๊บปั๊บปั๊บอันนี้เอาไว้กินดีกว่าวะ ปลากระป๋อง ว่าแล้วก็กินเลยดีกว่าครับผมเพราะเราหิวข้าวนะ กินเลย อิ่มไหมไม่อิ่ม กินเลยเกือบอิ่มอ่ะกินนี่อีกหนึ่งอันฮะ โอเคฮะมีเงินห้าร้อยบาทแล้วครับผม เอ่อเราไปรับจ้างโฆษณาอีกสักรอบดีกว่าฮะเฮ้ยวันนี้ อะไรครับลูกพี่มองหน้าหาเรื่องเหรออ่ะแต่ก่อนผมอาจจะวิ่งหนีพี่นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่นะฮะ อ่าผมห้าวหมัดผมหนักขึ้นครับขอบอกนี่อะไรบล็อกเหรอบล็อกเหรอบล็อกเหรอบล็อกก็ต้องเจอกระโดดทีเลยครับผมอ่ะโชว์ดูเคนเลยครับผมบล็อกเหรอนี่ลอยขึ้นสู่สวงสวรรค์ไปอยู่ไหนแล้ววะอ๋อนี่ปะโทอ่ะปั๊บ รู้สิครับเออพกตุ๊กตาหมีซะด้วยโอเคเดี๋ยวผมจะไปรับงานอ่าโฆษณาร้านหอยก่อนนะฮะอ่าชวบเนี่ยพอเรารับงานไปเรื่อยๆนะครับผมเลเวลมันจะอัพขึ้นไปเลเวลสองนะครับผมเราสามารถที่จะมาอัปเกรดสิ่งต่างๆในร้านได้นะฮะเห็นปะเนี่ยดูเด้โอ้โห เนี่ยเพิ่มมูลค่าให้กับทรัพย์สินนะฮะเดี๋ยวก่อนแต่ว่าตอนนี้เฮ้ยมันต้องค่อยๆเล่นนะเกมนี้รู้สึกว่าจะมีอะไรให้ทำเยอะเหลือเกินป่ะเอ้ยไปหาโฆษณาร้านก่อนดีกว่า อย่างน้อยก็ได้สองร้อยบาทครับผมวันหนึ่งอ่ะอ่ะปุ๊บอ่ะตรงนี้อ่าชวนเต้นก่อนชวนเต้นก่อนเฮ้ยหนวดสวยนี่ว่าเฮ้ยหนวดอย่างนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะเราไปทำหนวดเลียนแบบเขาดิป่ะเออปั๊บมันมีร้านศัลยกรรมตกแต่งด้วยนะเว้ยเกมนี้ <laughs> แต่ว่าเสียค่าศัลยกรรมตกแต่งนะครับผมประมาณ หนึ่งพัน บาทนะฮะโคตรแพง เฮ้ยเจ๊เสื้อม่วง นี่ มา อ่าโอเคก็ผมได้เงินมาสองร้อยบาทนี่เยี่ยมไปเลย อ่าเดี๋ยวเราไปหาอะไรมาตกแต่งบ้านกันเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อยู่ตรงไหนวะอ๋ออยู่ตรงนู้น นี่ใช่ไหมบางทีเราก็จำไม่ค่อยได้นะ <laughs> อ่ะปั๊บเดี๋ยวผมว่าผมจะซื้อบ้านทิ้งไว้สักหลังนึงนะครับผมแล้วก็ไม่เอาใครมาอยู่เลยอ่าผมจะลองทิ้งไว้ดูว่ามันจะมีคนมาเช่าบ้านหรือเปล่านะอ่าตรงนี้เราก็ต้องตกแต่งให้ครบ หนึ่งพัน บาทใช่ไหม ปั๊บ อ่าตอนนี้มีมูลค่าที่ประมาณแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมเราจะใส่อะไรไปดีใส่ตู้โชว์อันนี้ดีกว่าร้อยหนึ่ง นี่อ่านี่ปึ๊บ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 อันนี้เป็นคล้ายๆกับห้องครัวนะ อ่านี่ปั๊บ อ่า อย่างนี้ไปเลย แล้วก็อันนี้เป็นห้องขี้ครับผมห้องขี้อ่ะขาดอีกร้อยหนึ่งครับผมขาดอีกร้อยหนึ่งเอากำแพงดีไหมเสริมกำแพง ให้มันสูงๆขึ้นมันจะได้แบบดู ไม่อุจาดตานะครับผมไอ้นี่มันเหมือนส้วมเหมือนอยู่ในคุกเลย <laughs> เดี๋ยวกันนะปั๊บอ่านี่นี่นี่อย่างนี้ดีกว่าไหม เออ อ่าครบ หนึ่งพัน แล้วฮะตอนนี้เยี่ยม อ่านี่ โอเคสังเกตนะครับผมเห็นปะบ้านของเรามันจะมีดาวขึ้นด้วยนะครับผมอ่าถ้าเราตกแต่งได้ถึงห้าดาวปุ๊บมูลค่ามันก็จะสูงขึ้นนะฮะแต่ว่าตัวนี้เราต้องให้เพื่อนเราอยู่ก่อนอ่าสวัสดีเพื่อน มา นี่เข้ามาแล้วเพื่อนคนใหม่ของเรา นี่คือการซ่องสุมกองทัพขอทานอ่า เฮ้ยแต่ว่านี่มันแต่งตัวดีนะเนี่ย เนี่ยเสื้อที่มันใส่นี่ราคาแพงนะครับผมตัวเราเป็นพันเลยนะเฮ้ยฉันจะไม่มีตังค์ซื้อแบบนี้เลยนะเนี่ยอ้าวไปไหนแล้วเพื่อน เพื่อนเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนฉันอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ปาโทนึกว่าหายไปไหน เอ้ยไม่มีรางวัลเหรอเอารางวัลมาสิ โอ้โห อ่าเรากดไล่เพื่อนออกได้นะครับผมแล้วเราจะได้เงินพันหนึ่งนะฮะเขาบอกอย่างนี้นะฮะ เฮ้ยหรือว่าเราต้องไปเช่าแบบห้องเปล่าๆครับผม เออเนี่ยมันจะมีแบบห้องที่ผมอยากจะซื้ออยู่ครับผมเป็นห้องหรูฮะเนี่ยอยู่ด้านบนตรงเนี้ย ที่ว่า part ที่ที่ผมพาไปชมอ่ะเออแต่ว่าราคา สี่พันห้าร้อย เลยนะเราจะตกแต่งอย่างดีครับผมแล้วเราจะลองเก็บเอาไว้นะครับผมแล้วก็ไม่ให้ใครอยู่เลยผมจะเก็บเอาไว้แล้วก็ทำกำไรนะฮะ ไม่รู้มันจะปล่อยเช่าคนอื่นได้หรือเปล่านะเนี่ยตรงเนี้ย แม่มันเป็นบ้านหรูเลยนะเนี่ยเห็นปะติดทางด่วนซะด้วยสิมันเยี่ยมจริงๆเลยอ่ะวันนี้นะครับผมเราจะมีภารกิจนะฮะอ่าเป็นภารกิจสุดท้ายของ part นี้ใช่ไหมเดี๋ยวดูซิ อ่าปุ๊บมันจะมีเพื่อนขอทานอีกหนึ่งคน เอาละหาเรื่องอีกแล้วครับผม หาเรื่องหรือว่าเราจะไปทำงานอื่นก่อนดีวะ เนี่ยมันจะมีเพื่อนขอทานอีกหนึ่งคนนะครับผมที่เราจะต้องช่วยนะ ไอ้พวกนี้มันจะเป็นภารกิจหลักเลยนะครับผม เออมีอีกปะ ลองหาก่อนนะฮะ ชวบมีปะมีปะ มีปะไม่มีโอ้ยนี่ตรงนี้มีหนึ่งคนนี่ เฮ้ยมันเริ่มมากันเยอะแยะนะเนี่ย เมื่อ part ที่แล้วมีอยู่สองคนเองครับผมตรงนี้เพิ่มมาอีกครับผม เฮ้ยให้ตายเถอะ นี่เงินมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะผมอาจจะต้องไปเล่นนอกรอบแล้วก็เก็บตังค์มาเยอะๆก่อนนะ หรือว่าเราจะหาทำภารกิจอื่นก่อนดีปั๊บช่วยเพื่อนมาเยอะเกินไปก็ไม่มีตังค์เช่าบ้านให้อยู่นะฮะอ่ะปุ๊บเดี๋ยวไปดู job อื่นก่อนสิ อ่า job นี่อ่ะ job นานา อืมอันนี้เฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่าวะเฮ้ยปั๊บอ่ะรับไปเลยฮะ ตรงไหน อ่าตรงนี้ใช่ไหมไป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 อ่านี่ไงไอคนที่มันยืนเต้นอยู่ตรงนี้ครับผมอ่าว่าแล้วก็ไปคุยกับมันหน่อยนะฮะ อ่าเฮ้ยอ่าชวบว้าแม่ท่าทางมันแม่มันช่างร้ายกาจเหลือเกิน อ่าปั๊บปั๊บนี่ อ่าไหนดูซิ ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไอ้นี่มันกำลังดูถูกแล้วนะครับผมว่าเราใส่รองเท้าเสียงเคลงนะฮะเฮ้ยไอ้บ้าอ่ะปั๊บ โอเคฮะ ได้ได้ได้เฮ้ย เอ่อเดี๋ยวเราจะต้องไปที่นี่เว้ยไอ้ร้านขายของมือสองครับผมเอ้ยไม่ใช่ร้านขายของลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมร้านรองเท้าอ่ะ อ่าที่เราเคยซื้อรองเท้ากับผมสีแดงอะนะเออผมมีอยู่คู่หนึ่งครับผมผมเคยไปซื้อมาแล้วนะ อ่าร้านเขาน่าจะอยู่ตรงนี้มั้ง อ่าปึ๊บ นี่นี่นี่เฮ้ยแต่เอาเข้าจริงด้วยรองเท้าเราอ่ะเนี่ยที่ผมใส่เนี่ยแพงกว่าของมันเยอะครับผมโอ้ยไม่อยากจะพูดเลยเออเหมือนกับว่าเราเล่นข้ามขั้นตอนไปครับผมที่จริงเราต้องมารับ quest นี้ตั้งแต่ต้นเกมเว้ยแต่นี่เราดันไปเก็บเงินซื้อรองเท้าแพงมาใส่แล้วอ่ะดูเด็ให้ตายเถอะเฮ้ยข้ามขั้นตอนไปหน่อยนะ อ่าชวบ โอเคฮะ ปั๊บ อ่านี่คนนี้เขาจะให้รองเท้าเรามาใส่ฟรีๆเลยนะอ่าก่อนอื่น ปึ๊บมาแต่งตัวก่อนนี่ โอ้โหรองเท้ารุ่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่โอ้ วี ที ไอ ด้วย <laughs> เดี๋ยวก่อนนี่มันการ์ดจอเหรอรองเท้าเนี่ยฮะเออหกแปดศูนย์ ที ไอ โอเค เออเดี๋ยวก่อนนะปั๊บเฮ้ยรุ่น เจ็ดพัน เหรอ อันนี้อันนี้ที่เราซื้อมาครับผมอันนี้รุ่น เจ็ดพัน ครับผมรุ่นใหม่แต่ว่ามันดูเสียงเคร่งมากนะครับผมคล้ายๆก็จะเป็นของมือสองนะเอออ่ะปั๊บใส่ไปโชว์เขาหน่อยเว้ยแล้วเราให้เราไปซื้ออ่ามิลเชคนะครับผม มิลเชคมิลเชค เอ้มิลเชคมาอยู่ตรงไหน มิลเชคก็ต้องอยู่ร้านไอ้นี่สิ ปั๊บนี่ อ่านี่ไงร้านขายมิลเชคอยู่ตรงนี้ฮะ ปั๊บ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  บังอาจมาดูถูกรองเท้าของฉันเลยทั้งทั้งที่รองเท้าของเรามันแพงกว่าของมันตั้งเยอะนะเนี่ย อ่ะปั๊บผมซื้อมาตั้งคู่เท่าไหร่คู่ละพันห้ามั้งพันห้าหรือหนึ่งพันเนี่ยจำไม่ได้ละเราเล่นข้ามขั้นตอนไปหน่อยไงเอ้ยมันก็เลยแบบเฮ้ยอ่าภารกิจเกมมันเลยดูสับสนนิดนึงนะฮะอ่ะปั๊บนี่แล้วก็เอามิลเชคไปปาหน้ามันนะครับผมบังอาจดูถูกเราอ่าปั๊บกดมิลเชคแล้วก็ เอามาไว้ที่เลขสามใช่ไหมเลขสามครับผมปุ๊บอ่ะอ่านี่กดแล้วก็มาไว้ที่เลขสามแบบนี้แล้วก็กดไปที่มิลเชค ปุ๊บอย่าลืมปิดภาษานะครับผม นี่ปาหน้ามันเลยครับผม อ่าเดี๋ยวก็นะกดอะไรว่ากด R ใช่ไหม เอาดันแดกไปซะ <laughs> ไอ้บ้าจะไปกดคลิกขวา ต้องไปซื้อใหม่อีกโอ้ เอาซื้อใหม่อันนึงครับผมซื้อใหม่อันนึงฮะเมื่อกี้ผมไปกดกินก็นะกดไปที่เลขสามอันนี้เราจะไม่พลาดนะครับผมเราจะไม่กินนะฮะเราจะกด R อย่าไปกดคลิกขวานะฮะ เอ้ยดูถูกเหรอมันต้องเอาให้รองเท้ามัน นี่เป็นไงรองเท้าเปื้อนไปเลยไปคุยกับผมโอ้ no เอ้ยรองเท้าของฉันเฮ้ยนี่ไง โอ้โห นี่เป็นไงล่ะ เราใส่รองเท้ารุ่น เจ็ดพัน นะครับผมของมันรุ่น หกพัน เฮ้ยกระจอกครับผม อ่าดูถูกกันนักเหรอ เป็นไงล่ะ นี่ อ่าไอ้นี่มันชอบดูถูกคนจนครับผมอ่าได้เงินมานะฮะ <laughs> โอเค ปั๊บกระสอบทรายนี่ผมก็จะไปฝากธนาคารแล้วกันผมชอบเอ้ยไอ้บ้า แม่กำลังจะฝอยกับท่านผู้ชมอยู่ จะเอาเหรอครับผม มาจะหมัดจะมวยจะอะไรก็มาอ่ากระโดดเตะไปเดะแล้วก็โชว์ดูเคน ซ้ำอีกรอบ ปลิวขึ้นทางด่วนเลยฮะตกลงมาก็ซ้ำกระเทิบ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 เรียบร้อยฮะ อ่านี่ จัดไปเด อ่านี่ครับผมเฮ้ยได้รองเท้ามาฟรีหนึ่งคู่ครับผม เราต้องไปคืนเขาไหมเนี่ย ไม่น่าต้องคืนนะฮะไหนดูสิมีภารกิจอะไรที่เราจะต้องทำอีกหรือเปล่า ปั๊บอ่าอ๋อมันจะค่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยนะครับผมแล้วก็ต้องไล่ทำไปเรื่อยๆโอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้หรือว่าอยากให้ผมเล่นต่อแบบรัวๆนะฮะยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย